ท่านผู้ชมตรุษจีนจะไปไหนกันดีวันนี้ตรุษจีนจะไปไหนกันดี เดี๋ยวจะไปติดตามพี่ต้องตาม deepfake ให้อะ DeepSeek ให้ทันแล้วเอ๊ะทำยังไงนะ
DeepSeek เดี๋ยวจะไปโหลด
ได้ไหม
โหลดได้
ฮะ
เดี๋ยวจะต้องลองโหลดดูค่ะ
เออนี่เป็น low cost ปัญญาประดิษฐ์
ค่ะ เป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์จากประเทศจีนค่ะ
อืมนี่
เจ้าของบริษัทชื่อเหลียง ซึ่งเหลียงเนี่ย สื่ออังกฤษเขาบรรยายว่าเป็นเด็กเนิร์ด
อืม
ทรงผมแย่ๆ ที่ไม่มีใครสนใจ แต่ปรากฏว่าบริษัทนี้พอเปิดตัวชิ้นนี้ออกมานี่สั่นสะเทือนไปทั้งวงการโลก
เอาน้องพูดถึงสักนิดหนึ่งอันนี้จะเป็นบุคคลที่ทำให้ สะเทือนไปทั้งโลกเลย
ค่ะ
ท่านผู้ชม
เขาคือเหลียงเหวินเฟิงค่ะ
อะไรยังไง
เหลียงเหวินเฟิงเกิดปี หนึ่งเก้าแปดห้าอุ้ยอายุยังไม่ถึง
อืม
สี่สิบ เลยนะเนี่ย
เออปีนี้สองพันยี่สิบห้า
ใช่ไหม หนึ่งเก้าแปดห้า
อืม ใช่ไหม
ใช่ อายุเท่าไหร่ เดี๋ยวใบลองลบเลขดู
สี่สิบ
โอ้
อืม
สี่สิบ ปีเท่านั้นค่ะสำหรับชายคนนี้มณฑลกวางตุ้งประเทศจีนนะคะ จบการศึกษาจากสถาบันชั้นนำของประเทศอย่างมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้าและสารสนเทศ
อืม อืม
แล้วระหว่างที่เรียนปริญญาโทเนี่ยทำงานวิจัยด้านการทำระบบอัลกอริทึม
อืม
ที่ใช้กล้องติดตามวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยต้นทุนต่ำ ความสำคัญก็คือเขาต้องการทำทุกอย่างให้ต้นทุนมันต่ำ
อืม
สร้างเทคโนโลยีให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดภายใต้ข้อจำกัดด้านทรัพยากร
แล้ว
แล้วก็ตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาตอนปี สองพันสิบห้า มันเป็นเหมือนกองทุนนะคะ กองทุน
DeepSeek
กองทุน Hedge Fund High Flyer ร่วมกับเพื่อน
อืม
แล้วก็เอากลยุทธ์การเทรดด้วย เอ ไอ เนี่ยเข้ามาใช้ทำให้กองทุนนี้เนี่ยได้รับการยอมรับอย่างรวดเร็ว แค่ สี่ ปีค่ะ ปี สองพันสิบเก้า บริษัทมีมูลค่าทรัพย์สินภายใต้การจัดการมากกว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็ก่อตั้ง DeepSeek ขึ้นมาตอนเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม นี้เองนะคะ
อืม
ถือว่าเป็นธุรกิจย่อยของกองทุน High Flyer เป้าหมายของ DeepSeek ก็คือพัฒนาโมเดล เอ ไอ ขั้นพื้นฐานต้นทุนต่ำ
อืม
เพื่อที่จะต่อยอดไปสู่การสร้างระบบ Artificial General Intelligence หรือ เอ ไอ จี ในที่สุด
อืม
ทีนี้
ระบบ เอ ไอ ที่อัจฉริยะ
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม การพังงาดขึ้นมาของ DeepSeek อย่างที่บอกไปท่านผู้ชม น่าสนใจจริงๆนี่
คือสั่นสะเทือนไปทั่วโลก เอ ไอ เลยอะค่ะ
อืมอืม
แล้ววัยแค่นี้เหลียงได้รับเชิญไปร่วมโต๊ะระดับสูงของชนชั้นนำทางการเมืองของจีนนะคะ
อืม
ความสำเร็จของเขาเนี่ยเรียกว่าท้าทายการครอบงำของสหรัฐในโลก เอ ไอ
อืม
ตอนนี้เหมือนกับได้รับการยกย่องให้เป็นฮีโร่ของชาติเลยอะค่ะที่จีนนะคะ
อืม อืม
แล้วเขาได้นั่งเคียงข้างนายกรัฐมนตรีของประเทศอย่างในหลี่เฉียงในการประชุมเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
และเป็นผู้นำ เอ ไอ คนเดียวของจีนที่รับเกียรติเข้าร่วมการประชุมของผู้ประกอบการชั้นนำของจีน
แล้วก็ได้แบ่งปันข้อมูลเชิงลึกในภาคส่วนนี้กับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศค่ะ
อืมซึ่งเจ้าหน้าที่ จีนที่จีนกล่าวว่าปักกิ่งจะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาที่ก้าวล้ำในเทคโนโลยีหลักที่สำคัญและเทคโนโลยีล้ำสมัย ตามคำบอกเล่าของเพื่อนๆของเหลียงเนี่ยอาเหลียงเนี่ย
บอกเหลียงอ่ะไม่เคยสนใจเรื่องเงิน
แต่เขาหวังเสมอว่า
เขาจะได้รับความเคารพจากโลกเทคโนโลยีที่สหรัฐครอบงำโลกอยู่
นี่ อาเหลียง ในทำนองว่าเฮ้ยเงินไม่สำคัญหรอก
ค่ะ
เราต้องการได้รับการยอมรับเคารพ จากสหรัฐ ที่กำลังครอบครองโลกเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ
ค่ะ
Low cost เอ ไอ เท่าไหร่นะน้อง โคตรถูกเลยใช้คำว่าอย่างนั้นเนี่ย
เอ่อ สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ ถ้าเป็นเงินไทยนะคะก็คือ
อืม
ห้าจุดหก ล้านดอลลาร์
Nvidia สะเทือนเลย
Nvidia เนี่ยหลายพันล้านดอลลาร์ หุ้นตกเลย
อ่ะ
Nvidia เพราะนักลงทุนกังวล
เออเออเออ
ค่ะ
อ่ะพอสมควรอ่ามีโอกาสต้องไปหาความรู้สักหน่อย
เดี๋ยวเราโหลดกันเลย
อ่าถูกไหมน้อง
ค่ะ